อ่าสวัสดีครับผม ก็พบกับช่อง Moszing DunLo นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว ปั๊มบนครับ เป็นปั๊มของ Racing Boy นะฮะ เนี่ยฮะ ก้านก็เป็นก้านก้านเบรกของ Racing Boy ติดมาจากตัวปั๊มเลยนะฮะ ก็มีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่ ใส่ปั๊มบนยังไงให้มันไม่ติดไฟหน้าให้มันไม่ติดกาบนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเลยฮะ เนี่ย เอ่อ ของผมได้ทำการเจาะให้มัน เว้าหน่อยนะฮะ เพื่อที่ว่าเวลาใส่ใส่ปั๊มเนี่ยมันมันจะไม่โดนนะเนี่ย เจาะเจาะเว้านิดนึงนะมันเจาะอาจจะไม่สวยนะครับพอดีใช้ ใบมีดเจาะ ลนไฟแล้วก็ใช้ใบมีดค่อยๆขูดออกนะฮะ ก็ส่วนตัวนี้ ผมก็เจาะเหมือนกันนะฮะเนี่ย เจาะเวลาใส่ เวลาใส่กาบปุ๊บเนี่ย มันจะเว้าพอดีเลย เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้มันก็จะเห็น ปั๊มหน่อยๆแต่ว่ามันอาจจะไม่สวยไม่เหมือนพวกไอ้ ปั๊มอิตาลีปั๊มเบมโบอะไรพวกนั้นฮะแต่อันนี้มันก็ พอใช้นะครับผม สำหรับผมก็การใช้งานก็ เหมือนปั๊มเดิมเลย นะฮะ ตั้งแต่ผมใช้มาเนี่ยยังไม่ได้รั่วยังไม่ได้อะไรเลยนะการไล่น้ำมันก็ ไล่ปกติเลยนะฮะ เนี่ย เบรกก็ มาตรฐานเหมือนปั๊มเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแค่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ตรงนี้ มันจะเป็นแอร์สีดำแล้วเขาจะ มีรูปร่างเรียวกว่านะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านนึง เนี่ย ก็จะเรียว ไขน็อตออกสองตัวเหมือนกันนะเวลาไล่น้ำมันดึงออกมาเลยเขาก็จะมีซีลข้างในเหมือนกันสองสองชิ้น มีซีลยาง เนี่ยฮะ วิธีการก็คือ เจาะนะครับผมเจาะให้เกือบเกือบถึงตรงนี้เลย เกือบถึงในกิฟล็อกเออ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะของผมมันหัก <laughs> ผมไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรมันหักพอดีผมใส่หูกระจก แล้วมันกระแทก เนี่ยผมใส่หูกระจกแล้วมันกระแทก ก็เนี่ยเจาะวาล์วแค่นี้แล้วเจาะไปเลยครับผมเพราะว่ามันอยู่ข้างในฮะ ใครไม่มีเครื่องมือก็ใช้ มีดหรือคัตเตอร์อะไรก็กรีดก็ได้เพราะว่า มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้ก็ เจาะเหมือนครับเจาะเว้าเว้าเว้าพอดีให้ ให้พอดีกับไอตัวปั๊มนะฮะ เวลาใส่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะ เวลามองก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็ขอจบรีวิวแค่นี้นะครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no.